สวัสดีครับสวัสดี FC อีกา Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับคลิปนี้นำเสนอ 3 ประเด็นครับเรื่องแรกเกี่ยวกับแฮร์รี่เคนชัดเจนแล้วนะครับว่าเขาอยากหนีไก่เดือยทองจริงๆแล้วตอนนี้ก็กำลังเลือกอยู่ว่าจะไปอยู่กับทีมไหนครับแมนซิตี้เชลซีหรือแมนยูแต่วันนี้กระแสของสิงห์บลูแรงกว่าใครเพื่อนนะครับเดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันในข่าวนี้นะครับเรื่องที่2ครับ ประเด็นของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับมีโอกาสสูงนะครับที่เขาจะย้ายทีมในซัมเมอร์นี้และก็มีโอกาสเหมือนกันที่เขาจะมาอาละวาดในเวทีพรีเมียร์ลีกครับเรื่องที่3ครับเกี่ยวกับดีนเฮนเดอร์สันในประตูมือหนึ่งที่ตอนนี้คดีพลิกนะฮะอาจจะไม่ได้เป็นมือหนึ่งและบางทีเขาอาจจะหมดอนาคตเหมือนกันจากเกมศึกแดงเดือดที่เจอกับลิเวอร์พูลครับนั่นคือ3เรื่องที่เราจะคุยกันครับฟังกันจบครับอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยนะครับใครที่ไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งให้กับช่องทางนี้ยังไงก็รบกวนกันด้วยนะครับกด See First เพื่อเห็นก่อนติดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนกด sub เพื่อติดตามนะครับยังไงก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือขอบคุณสำหรับการ support Eka Channel กันอย่างต่อเนื่องนะครับเริ่มจากเรื่องแรกกันก่อนนะครับเรื่องของแฮร์รี่เคนครับกองหน้าของสเปอร์นาทีนี้บอกเลยนะครับว่าโอกาสที่จะย้ายออกสเปอร์เนี่ย 90% บวกเลยนะครับเพราะว่าบทสัมภาษณ์ล่าสุดเขาก็ยืนยันแล้วนะครับว่าสิ่งที่เขาต้องการในช่วงวันนี้ก็คือในเรื่องของการเล่นในเกมที่ยิ่งใหญ่สัมผัสใน moment ที่ยิ่งใหญ่อยากจะเห็นตัวเองไปอยู่ในจุดที่สูงสุด ให้สัมภาษณ์ในเชิงบอกเป็นในๆว่าถ้าสเปอร์อยากจะได้สิ่งที่ที่สุดจากตัวเขาในเรื่องของค่าตัว มันต้องเป็นในช่วงณเวลานี้เท่านั้นมันไม่มีทางที่สเปอร์จะรั้งตัวเขาในอีกสัก 2-3 ปีข้างหน้าจนใกล้ๆหมดสัญญา แล้วอยากจะได้เงินก้อนสักก้อนหนึ่งประมาณ100ล้านปอนด์บอกเลยว่ามันเป็นไปไม่ได้ช่วงเวลานี้คือจุดที่ดีที่สุดแล้วสำหรับการแยกทาง นะครับนั่นคือสิ่งที่เป็นในความหมายของแฮร์รี่เคนในบทสัมภาษณ์ครั้งล่าสุดครับและแน่นอนครับเมื่อแฮร์รี่เคนเริ่มที่จะออกตัวว่ามันถึงเวลาสำหรับการเปลี่ยนแปลงแล้วมันทำให้ตอนนี้ทั้งแมนซิตี้ทั้งเชลซีทั้งแมนยูเริ่มที่จะคิดวางแผนว่าจะไปเอาแฮร์รี่เคนจากสเปอร์อย่างไรอย่างแมนซิตี้เนี่ยเขาก็รอจังหวะรอสถานการณ์ครับรอว่าเชลซีออกสเต็ปอย่างไรแมนยูขยับตัวแค่ไหนเพราะว่า ถ้าแมนซิตี้จะขยับมันต้องเป็นในค่าเหนื่อยที่เหนือกว่าเพื่อเป็นการดึงดูดในทั้งฝั่งสเปอร์และก็ฝั่งแฮร์รี่เคนแต่ในวันนี้เชลซีมีข่าวเยอะที่สุดครับ โดยที่ประเด็นแรกเนี่ยก็คือประเด็นของที่ว่าเชลซีกำลังโละส่วนเกินเพื่อเอาเงินจากส่วนเกินนั้นมาสมทบทุนในการคว้าตัวแฮร์รี่เคนครับอย่าลืมว่าค่าตัวแฮร์รี่เคนเนี่ยสูงนะครับน่าจะประมาณสัก130หรือ150เพราะว่าของดีขึ้นห้างย่อมต้องแพงเสมอ เชลซีก็เลยโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นมองที่ขาออกก่อนขาออกมีใครออกบ้างและจะได้เงินมากี่ล้านปอนด์ ขาออกแรกครับก็คือวิกตอร์โมเสสครับดาวเตะสารพัดประโยชน์อดีตลูกรักของแอนโตนิโอคอนเต้ในปีที่พวกเขาคว้าแชมป์ โมเสสกำลังจะย้ายไปอยู่กับทางสปาร์ตักมอสโกขาออก 2-3 ครับ เตียมูเอบากาโยโก กองกลางที่เป็นส่วนเกินครับแล้วก็เอเมอร์สันพามารีแบ็กซ้ายสำรองครับก็เป็น2นักเตะที่จะต้องย้ายออกอีกคนหนึ่งก็คือฟิคาโยโทโมริกองหลังดาวรุ่งที่ปัจจุบันยืมตัวกับทางด้านของเอซิมิลาน ขึ้นอยู่กับเอซิมิลานเท่านั้นครับว่าจะซื้อขาดหรือเปล่าออปชั่นของการซื้อตัวโทโมริอยู่ที่28ล้านปอนด์เท่านั้น นั่นคือประเด็นแรกครับสำหรับข่าวของเชลซีประเด็นต่อมาตอนนี้เชลซีกำลังคิดข้อเสนอหรือแผนงานในการดึงตัวแฮร์รี่เคนครับแผนงานแรกคือการซื้อด้วยเงินเพียวๆครับไม่มีอะไรเจือปน ก็จะอยู่ในหลัก130 150ถามว่าระดับของเสี่ยหมีจ่ายได้ไหมมันจ่ายได้แน่ๆครับแต่ถ้ามันมีอีกทางเลือกหนึ่งล่ะ ที่มันสามารถทำได้และเป็นการทำประโยชน์ให้กับทีมได้ไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือว่าทางอ้อม เชลซีก็ต้องเลือกเหมือนกันนะครับ ทางที่น่าสนใจตอนนี้ก็คือมีเงินสดมอบให้กับทางสเปอร์ และมีตัวแถม มอบให้กับสเปอร์และเป็นตำแหน่งที่สเปอร์ต้องการด้วยในกรณีที่ว่าขายแฮร์รี่เคนออกมา ทางเลือกนี้คือ การส่งแทมมี่อับราฮัมกองหน้าที่โทมัสทูเคิลไม่คิดใช้งานแล้วไปให้กับสเปอร์ โดยที่ แทมมี่อับราฮัมเป็นกองหน้าฝีเท้าดีอายุน้อย มากความสามารถ และมีโอกาสที่จะพัฒนาตัวเองได้สูงกว่าเดิม และอายุการใช้งาน ไปยาวๆครับ ในขณะที่เชลซีก็จะให้เงินสักก้อนหนึ่งให้กับสเปอร์พิจารณาว่าจะเอาใน ข้อเสนอนี้ไหมหรือถ้าสเปอร์ยังไม่พอใจ เอาไหมล่ะ เงินสดด้วย แทมมี่อับราฮัมก็ไปด้วยและ ติโมแวร์เนอร์ก็จะยื่นไปให้ด้วยคนหนึ่งเพราะอย่าลืมครับติโมแวร์เนอร์ตอนนี้ก็ลูกผีลูกคนเหมือนกัน แม้ว่าเขาจะมีความขยันความมุ่งมั่นแต่ การันตีในเรื่องของประตูไม่ได้ เป็นจุดที่โทมัสทูเคิลยังไม่โปรดปรานในตัวของติโมแวร์เนอร์ครับ นี่คือประเด็นที่2ครับในเรื่องของการคิดแผนของทางด้านเชลซี มีทั้งจ่ายเงินสดเพียวๆมีทั้งตัวแถม1คนเงินสดก้อนหนึ่งตัวแถม2คนเงินสดก้อนหนึ่งเดี๋ยวมาดูกันว่าสเปอร์จะเลือกแบบไหน และข้อที่ 3 ครับ ตอนนี้ แรงหนุนหรือแรงเชียร์จากฝั่งเชลซีมันมีมากกว่าซิตี้ครับ กูรูนักวิเคราะห์อดีตนักเตะหลายคนบอกว่า ทีมที่เหมาะสมของแฮร์รี่เคนมากที่สุดไม่ใช่ซิตี้นะ แต่เป็นเชลซี และแมนยู เพราะว่าอะไรครับซิตี้ ในยุคของเป๊ปนาทีนี้โอเคสิ่งที่พวกเขาต้องการจะได้คือตัวแทนของเอลกุนถูกต้องไหมครับกองหน้าตัวเป้าสักคนหนึ่งแต่อย่าลืมครับด้วยระบบการเล่นแนวทางของเป๊ปเวลานี้เนี่ย พวกเขาก็สามารถที่จะเดินหน้าโดยที่จะไม่ใช้กองหน้าตัวเป้าก็ได้ พวกเขาใช้กองหน้า false nine หรือว่ากองหน้าตัวหลอกก็ได้การดันเควินเดอบรอยการวางบทบาทให้กับฟิลโฟเดน บาร์นาโดซินวา ราฮิมสเตอร์ลิงหรือแม้กระทั่งเฟรานตอเรสก็สามารถทำได้หมดเลยดีไม่ดีในช่วง pre-season กาเบรียลเชซุสอาจจะเปรี้ยงขึ้นมาใครจะไปรู้ ต่อให้ว่าแฮร์รี่เคนจะเป็นนักเตะระดับคุณภาพแต่อย่าลืมนะครับเป๊ปก็มีแนวทางของตัวเอง แต่ทำไมเชลซีกับแมนยูถึงเป็นที่เหมาะสมสำหรับแฮร์รี่เคนมากกว่า เชลซีต้องการกองหน้าตัวเป้าอย่างรุนแรงและถ้าหากว่าแฮร์รี่เคนไปอยู่กับเชลซี หรือไปอยู่กับแมนยูเขาจะเป็นจุดศูนย์รวมและ หัวใจในแนวรุกเลยเพราะว่าโอ้โหระดับเคนเนี่ยเขาจะเป็นหัวใจและเป็นจุดศูนย์รวมของทั้งเชลซีและก็แมนยูนะครับ อันนี้คือมุมมองของจอห์นบาร์นส์แล้วก็กูรูหลายๆคนที่บอกว่าเฮ้ยอย่าไปเลยเรือไปอยู่ที่เชลซีดีกว่าลุ้นแชมป์ได้เหมือนกันหรือจะเป็นแมนยูครับที่กำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นแต่บางทีเนี่ย แฮร์รี่เคนอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นแฮร์รี่เคนบอกว่าเบื่อแล้ว กับการเป็นจุดศูนย์กลางเป็นจุดศูนย์รวมของทีมเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการจะได้คือแชมป์ แล้วทีมไหนล่ะที่จะเสกแชมป์ให้เขาได้ง่ายที่สุดมันก็ต้องเป็นแมนซิตี้ถูกต้องไหม และประเด็นสุดท้ายครับ อันนี้ก็ต้องมาวัดเลย วัดว่าสเปอร์จะยอมปล่อยแฮร์รี่เคนให้กับเชลซีหรือเปล่า อย่าลืมนะทีมนี้ก็ถือว่าเป็นอริด้วยเหมือนกัน อาจจะดูไม่เข้มข้นเท่ากับสเปอร์อาร์เซนอลอาร์เซนอลสเปอร์อาจจะดูไม่ดุเดือดแบบนั้นครับ แต่ด้วยความบาดหมางที่ไม่กินเส้นกันมีปัญหากันก่อนหน้านี้โดยเฉพาะอย่างยิ่งเชลซีในยุคของเสี่ยหมีโรมันอับราโมวิช ความสัมพันธ์ระหว่างเขากับดานิเอล เลวีดูจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แน่นอนครับมันเริ่มต้น จากในเคสของ ย้อนกลับไปนานๆหน่อยก็คือคาร์ลตันโคลจำคาร์ลตันโคลได้ไหม คาร์ลตันโคลเนี่ยเป็นอดีตกองหน้าของเชลซีตอนนั้นมีข่าวว่าสเปอร์อยากจะได้ตัวเขาเขาก็พร้อมที่จะไปเหมือนกันแต่พอเสี่ยหมีรู้เรื่องครับ เสี่ยหมีบอกว่าไม่ได้ ขัดขวางเว้ย จะย้ายไปทีมไหนก็ได้ต้องไม่ใช่สเปอร์ สุดท้ายคาร์ลตันโคลไปอยู่กับทางเวสต์แฮม เป็นอริลอนดอนเหมือนกันแต่ไม่ใช่คู่แข่งไง หรือจะเป็นในเคสของ ลูก้าโมดริชครับจำได้ไหมฮะ เมื่อสักปี 2011 อ่ะ ตอนนั้น เชลซีอยากจะได้ตัวลูก้าโมดริชเป็นอย่างมากมีการทาบทามติดต่อไปยังฝั่งสเปอร์ มีการเชิญให้ลูก้าโมดริชมาเจอกับเสี่ยหมีเสี่ยหมีพาขึ้นเรือยอชนั่งคุยกันจิบไวน์ดูดซิก้าอะไรก็ว่ากันไป แต่สุดท้ายแล้วทุกข้อเสนอที่เชลซียื่นให้กับสเปอร์โดนดานิเอล เลวีปัดทุกข้อเสนอครับโดยแบบไม่ใยดีไม่ต้องคิดด้วย หรือจะเป็นในเคสของวิลเลียนก็ได้ วิลเลียนในปี 2013 ครับถ้าใครจำมาได้ครับวิลเลียนกำลังจะจูบปากกับสเปอร์อยู่แล้ว แต่สุดท้ายแล้วเชลซีมาทีหลังครับแล้วก็หัวเราะดังกว่าด้วยประกอบกับวิลเลียนเองก็มีใจเทไปทางเชลซีอยู่แล้วครับผลปรากฏว่าเชลซีวิลเลียนได้กัน ปล่อยให้สเปอร์เคว้งคว้างครับและสะดุดวิลเลียนก็เป็นหนึ่งใน key man สำคัญครับที่ทำให้เชลซีได้คว้าแชมป์ในช่วงณเวลานั้น ลองคิดดูครับเมื่อความสัมพันธ์มันเป็นแบบนี้ มันจะมีโอกาสแหละครับที่แฮร์รี่เคนจะไปอยู่กับเชลซี รออย่างเดียวครับรอปาฏิหาริย์ รอคำว่าฟุตบอลอะไรเกิดขึ้นได้ ถ้ามันเป็นแบบนั้นบอกเลยนะครับว่าฟุตบอลมันบ้าคลั่งมาก และมันมีเคสอะไรแบบนี้เกิดขึ้นตลอด อาจจะไม่ได้สม่ำเสมอแต่มันก็เคยเกิดขึ้นเดี๋ยวรอดูกันครับว่าเคสของแฮร์รี่เคนจะเป็นยังไงเลือกที่ไหนซิตี้เชลซีหรือแมนยูนะครับนั่นคือประเด็นของแฮร์รี่เคนคิดเห็นกันอย่างไรส่งคอมเมนต์เข้ามานะครับเรื่องที่2ครับเรื่องของโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับยอดดาวยิงทีมชาติโปแลนด์ ยอดศูนย์หน้าของบาเยิร์นมิวนิกครับล่าสุดเขาก็เพิ่งยิงประตูครบ 40 ลูกในฤดูกาลเดียวครับและเป็นสถิติที่ยอดเยี่ยมมากๆเพราะว่ามันทาบเท่ากับยอดตำนานดาวยิงรุ่นเก่านะครับอย่างแกรดมุลเลอร์ 40 ประตูเท่ากันแล้วทำที่บาเยิร์นเหมือนกันด้วย แน่นอนครับนั่นคือเรื่องที่น่ายินดีสำหรับโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้และรวมไปถึงการคว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันในปีนี้กับทางเสือใต้ แต่สิ่งที่ต้องติดตามต่อก็คืออนาคตของเขา มันมีข่าวออกมาโดยตลอดครับว่านี่อาจจะเป็นซีซั่นสุดท้ายระหว่างเขากับเสือใต้แล้วนะครับและเป้าหมายของเลวานดอฟสกี้ก็คือในเรื่องของความท้าทายการสร้างแรงกระตุ้นให้กับตัวเอง แล้วก็ไปในเวทีที่เขาต้องการจะเล่นแน่นอนครับเป้าหมายของเลวานเนี่ย ที่อยากจะสานต่อในสถานีต่อไป ต่อจากทางด้านของบาเยิร์นมันอยู่ที่ลาลิกาสเปนครับสิ่งที่เขาต้องการก็คือความท้าทายใหม่ๆการพิสูจน์ตัวเองอีกขั้นหนึ่ง จะไปไหนก็ได้ครับเรอัลมาดริดหรือจะเป็นบาร์เซโลนา แล้วพอจบจากที่นั่นแล้ว ก็ไปโกยเงินดอลลาร์ที่สหรัฐอเมริกากับเมเจอร์ลีกแต่จากนั้นก็ใช้เวลาอีกสักพักหนึ่ง retire ตัวเองนี่คือแผนงานชีวิตของเลวานดอฟสกี้เลยครับแต่ดูเหมือนว่าโอกาสที่เขาจะไป อยู่กับทางเรอัลมาดริดหรือเป็นบาร์เซโลนาเนี่ย ค่อนข้างน้อยแล้วนะครับเพราะว่าปัจจัยองค์ประกอบรอบด้านมันเปลี่ยนแปลงไป มันเลยทำให้นาทีนี้ครับสกายสปอร์ตทางฝั่งเยอรมันบอกว่าตอนนี้ มันก็มีแนวคิดเหมือนกันนะครับที่เลวานจะมาเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกครับ และสื่อใหญ่จากหลายสำนักก็ยืนยันตรงกันนะครับว่า ทีมที่มาแรงที่สุดก็คือเชลซี เชลซีมีความต้องการที่จะได้ตัวกองหน้าตัวเป้าอยู่แล้วนะครับก็ไม่แปลกที่พวกเขามีข่าวกับทั้งแฮร์รี่เคน ลูกากู ฮาลันด์และคนเนี้ยคือเลวานดอฟสกี้ครับอายุ32 ปี สัญญาเหลือกับทางบาเยิร์นอยู่อีก2 ปีค่าตัวประมาณสัก50ล้านปอนด์เป็นตัวเลขที่โอเคมันจับต้องได้แต่สิ่งหนึ่งที่เชลซีเนี่ย จะต้องคิดต่อก็คือว่า50ล้านแต่คุณจะมีอายุการใช้งานกับเลวานเนี่ยอีกแค่ประมาณสัก2 ปีก็จบแล้วเพราะว่าเลวานก็อายุมากขึ้นแล้วแต่สิ่งที่เชลซีจะได้ ประสบการณ์คุณภาพการันตีประตู ความฉลาดในการเล่นการยิงประตูที่สุดคม คือการันตีได้แน่ๆว่ามีประตูอย่างน้อยๆ15ประตูขึ้น และที่น่าสนใจครับ ก็คือ ในตัวของโทมัสทูเคิลค่อนข้างโปรดปรานนักเตะอย่างเลวานดอฟสกี้อยู่แล้วและเขาก็เชื่อมั่นว่าการเข้ามาของเลวานดอฟสกี้อาจจะแก้ปัญหาในการเข้าทำที่ยังไม่ไหลลื่นของเชลซีก็ได้เดี๋ยวมาดูกันว่าเลวานจะมาเล่นในทีมพรีเมียร์ลีกหรือเปล่าและจะมาอยู่กับเชลซีหรือเปล่าแต่คำตอบที่ชัดเจนที่สุดในเวลานี้ของเลวานก็คือการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้นะครับปิดท้ายกันที่ประเด็นของดีนเฮนเดอร์สันทำไมถึงเป็นประเด็นล่ะครับ จากที่ดีนเฮนเดอร์สันทำท่าว่าแบเบอร์เลยในการที่จะยึดตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทางแมนยูตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วนะครับสถานการณ์ของเขาสอกเขาว่าจะพลิกไปอีกด้านหนึ่งครับเพราะว่าในเกมพรีเมียร์ลีกล่าสุดที่แมนยูได้ลงสนามที่โอลด์แทรฟฟอร์ดเสมอกับทางฟูลแลมกลายเป็นเดวิดเดเคอาครับ ที่ได้รับโอกาสเฝ้าเสา ทั้งที่ในเกมดังกล่าวขนตัวหลักเต็มสูบเลยสำหรับโอเลกุน่าโซชาแต่ทำไมตำแหน่งนายประตูถึงเป็นดาวิดเดเคอาแทนที่จะเป็นดีนเฮนเดอร์สันที่ถูกมองว่าเป็นมือหนึ่งของทีม ในช่วงท้ายปลายซีซั่น หรืออาจจะเป็นเพราะว่าต้องการเปิดโอกาสให้กับเดวิดเดเคอาได้มาร่ำลาแฟนๆในเกมสุดท้ายในบ้านของซีซั่นนี้ แล้วก็จะมีการปล่อยตัวออกจากทีมไปในซัมเมอร์นี้หลายคนมองแบบนั้น แต่สื่ออังกฤษบอกว่ามันไม่ใช่ นี่คือการเปลี่ยนแปลงที่น่าคิดมากครับ แล้วสื่ออังกฤษบอกว่า ในเกมศึกแดงเดือด ที่แมนยูแพ้คาบ้านให้กับลิเวอร์พูล 2-4 โดนยิงไป4ลูกสำหรับแนวรับของแมนยูและแน่นอนครับเมื่อโดนยิงไป4ลูก ตำแหน่งผู้รักษาประตูก็ต้องรับผิดชอบเหมือนกัน และถ้าใครสังเกตครับในช่วงเวลาที่ดีนเฮนเดอร์สัน เป็นมือหนึ่งให้กับทีม ทั้งในช่วงที่ดาวิดเดกอาเนี่ยต้องกลับไปที่สเปน และรวมถึงเดวิดอาร์กลับมาอยู่กับทีมแล้วเนี่ย ดีนเฮนเดอร์สันมีช่วงเวลาทั้งดีทั้งแย่ครับมันมีช็อตพลาดด้วยนะครับและก็ช็อตที่ทำให้เรารู้สึกได้ว่านี่คือสิ่งที่ดีนเฮนเดอร์สันเนี่ยยังเป็นรองในตัวของดาวิดเดกอาอยู่ครับเป็นรองเรื่องอะไรครับช็อตเซฟลูกยิงอันตราย ดีนเป็นรองเดฟรวมถึงการปฏิกิริยาตอบสนองจากการถูกยิงในระยะประชิดหรือระยะเผาขน ดีน เป็นรองทางด้านของเดฟครับตรงเนี้ยมันก็เลยทำให้ตอนนี้ โอเลกุนนาร์โซชาเริ่มรู้สึกลังเลว่าจะให้ใครเป็นมือหนึ่งของทีม ระหว่างเดวิดเดกอากับดีนเฮนเดอร์สันและสื่ออังกฤษบอกว่าซัมเมอร์นี้จะมีความชัดเจนขึ้นอีกนะครับว่าซีซั่นหน้า โอเลกุนนาร์โซชาจะใช้ใครเป็นมือหนึ่งเดี๋ยวรอติดตามดูไม่แน่ครับ อนาคตของดีนเฮนเดอร์สันอาจจะไม่ได้เหมือนเดิมก็ได้ เป็นเพราะว่าจากศึกแดงเดือดนะครับที่ความผิดพลาดหรือความรับผิดชอบมันเข้าตากรรมการชัดเจนนะครับนั่นคือทั้งหมดครับขอบคุณทุกคนด้วยครับที่อยู่รับฟังอย่าลืมครับช่วยกันกดไลค์กดแชร์และส่งคอมเมนต์ครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปนะครับคลิปนี้กล่าวขอบคุณเป็นอย่างสูงครับ